เอาเลยเหรอ
เอาเลย
โอเค
ลุย
ครับวันนี้เราจะมา คัดเสื้อบ้านในตายกัน เฮ้ยเราเพิ่งถึงบ้านตอนนะครับไป
โจ้อะ
โจ
จะตามมามั้ง
โจเออเดี๋ยวกำลังตามมานะครับก็ตอนนี้เพิ่งถึงบ้านไอ้ตาเดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านไอ้ตากันคือตอนเนี้ยเราไม่ได้เตรียมไม่ได้นัดใช่ไหม
น่าจะตามมา ใช่
เราแบบ
ไม่บอกมันเลยอ่ะ
ไม่บอกเลยคือวันนี้เป็นวันหยุดเว้ยมันจะมันยังไงมันก็ต้องนอนอยู่บ้านเราเลยมาบุกแล้วเราก็จะมาคัดเสื้อบ้านมันเพราะว่าของเพิ่งลงใหม่เสื้อเพียบไปดูกันดีกว่าไป
มาแม่งเลย
หลายคนอาจจะเคยแบบว่าเขาเรียกว่าไงวะ จำมุมพวกนี้ได้บรรยากาศคือต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเราใช้บ้านตามเป็นออฟฟิศนะแต่ว่าพอตอนหลังปุ๊บเนี่ยเราก็ย้ายออฟฟิศไปอยู่ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ
บรรยากาศบรรยากาศ
น้องเกณฑ์สวัสดีครับ ตัดอ่ะ ตัดอยู่ข้างบนไปแต่เราขึ้นไปหามันก่อนทุกคนทุกคนดูมึงมึงกล้องมึงไปดูดิดูเสื้อมึง
เพียบ
เทียบมึงดูอามเข้ามา เนี่ย ดูดิ เยอะแค่ไหน นะฮะ ดูดู คนดูครับนี่ โอ้โห เขาปิด สติกเกอร์รักเหรอนี่นี่นี่ดูดูดูห้องนี้โอ้โห
รักรักรัก มีทุกห้องมีทุกห้อง
ทุกห้องมีทุกห้องไป ล็อกเหรอ ไม่ล็อกนะฮะ
เฮ้ย
ทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ย
ทำไมอยู่อ่ะ
ดูหนังอยู่มึงมาแล้วเนี่ย
วันนี้มาถ่ายคลิปบุกบ้านมึง
บุกบ้านกู
เออ
แล้วไม่บอกกูก่อน
ไอ้บอกไม่เตรียมตัวเลยทำอะไรอยู่ต้องเบาๆหน่อยฮะในเลี้ยงลูกอยู่
แม่งไอ้ผี แล้วมึงมาทำอะไรเนี่ย
บอยคัดเสื้อไง
ขันเสื้อ
เฮ้ย
ไม่โทรบอกก่อน
ไม่บอก
ไอ้แม่ยังคิดจะมาก็มาไอ้สัส
เดี๋ยวค่อยเลี้ยงลูกอ่ะ
ฮะ
ไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยเลี้ยง
ถ่ายคลิปก่อนทิ้งลูกไว้เลยนะไอ้เหี้ย
ให้ลูกดูหนังไปก่อน
ให้ลูกกูดูฟูเมทัลเคมิสไปก่อน
ยืมยืมพ่อหน่อยนะบิงโกนะ เอ้ย
ให้ควรมันสิลูก
ถ้ามันยกขึ้นมา
ไปลูก
ถึงแต่แล้ว
ยกขึ้นมาจริงๆไปนี่คืออะไรนะนี่คือจะไปดูอะไร
ครับ คือเราอ่ะจะวันนี้เรามาเราจะมาคัดของบ้านเหมือนกัน
ดูสภาพล้างก็ยังไม่อาบเลย
ไปเดี๋ยวเราไปคัดของบ้านมันกันฮะเรามาบุกบุกบ้านแบบ
จะมาก็มาเชี่ย
คือผมเรานัดกับไอ้โจมาเพื่อที่จะมาคัดเสื้อนะครับโจไม่ถึง
เออแม่งท่วมอ่ะ
ผมอะตั้งใจวันนี้จะตั้งใจมาหา
อ่าถามว่าถามก่อนว่า
อ่า
ถามก่อนถามก่อนถามก่อนว่าเอออ่ะคือมึงว่างว่างั้นแหละเอาตรงๆอ่ะ
อ่า กูว่างอ่ะ
ว่างแหละใช่ไหม
เออคือกูว่าง
วันหยุดกู
อ่า
อ่ะก็คือวันนี้มึงจะมาทำอะไร
วันนี้กูจะมาคัดเสื้อ
อืม
จำคลิปที่แล้วได้ไหมที่มึงเอาของไปลงที่ร้านอ่ะแล้วก็นั่งคัดกันอ่ะ
อืม
อ่านั่นแหละทีนี้ติดใจไง
ติดใจ
ก็เลยอยากจะมาคัดต่อที่บ้าน
เฮ้ยต้องบอกก่อนนะไอ้เฮียเนี่ยซื้อกับผมไปทั้งหมดสองหมื่นเจ็ดพันบาทสุดจริง
สุดปะ
สุดสุดกว่านั้นคืออะไรไหม
เฮ้ย
มันยังไม่จ่ายตังค์ มันยังเคอยู่เลย
วี ไอ พี กันเคไม่รู้จักเหรอ
แต่เขาบอกว่าเขาจะจ่ายวันนี้
ผมใช่วันนี้ผมจะมา จะมาจ่ายวันนี้ครับผมใช่
ซื้อเพิ่มไง
ซื้อเพิ่มไหมเฮ้ยผมแบบผมน้ำแรกฮะ
อืม
ผมมาตัดอย่างนี้ผมได้ราคาพิเศษป่ะ
ล้ำหนึ่งฮะ
น้ำหนึ่งนี้ได้ราคาพิเศษ
ไอพวกล้ำหนึ่งเนี่ยโอ้โหหัวแตก จริง
จริงเหรอ
ยิ่งท้ายๆเลยยิ่งถูกเพราะมันเหลือแต่ขี้แล้วไง
อ๋อเหรอ อ๋อแต่ว่ากูนี่เตรียมหัวแตกเลย
หัวแตก
อ่าตอนนี้เราอยู่กันครบแล้วครับทุกคน
เอารุ่นเก่าไอ้เหี้ย ใส่อะไรดีวะ
วันนี้เรามาคัดเสื้อ
คัดเสื้อ
ใช่เพราะว่าเรามาบุกบ้านตามแบบไม่ตั้งใจแบบแบบแบบไม่บอกกล่าว
เหรอ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปคัดเสื้อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมกับโจจะได้อะไรบ้างแล้วก็จะราคาเท่าไหร่ตัดหมดจบจัดครับทุกคน ตัดหมดจบจัด
ตอนมาจบจบ
เฮ้ยยังไงโจ
สโตนโคสโตนโค
บอกหน่อยว่าถ้ามาคัดอย่างเงี้ยปกติถ้ามาคัดเงี้ยเราจะคัดยังไง
ปกติมาไม่ได้บ้านกูอ่ะกูไม่เคยมาไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อคือคัดคัดตัวที่อยากได้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ตัดตีราคาทีเดียวครับ
ร้านทั่วไปอ่ะ ที่คัดก็คือหนึ่งเลยอ่ะเรื่องเราชอบแล้วค่อยไปตีราคาและให้เขาตีราคามาถ้าถ้าเราไม่ไหวก็แค่ดึงออก เข้าใจปะเฮ้ยนี่เป็นนัดเอ
ตอนออฟด้วยโอ้โหเล็กอีกแล้ว
เอวีนะ
เฮ้ยกูรู้เว้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยสออฟมาที่กูหาสออฟตั้งนาน
แต่เล็ก
ว้าก็
มันมีตัวใหญ่อยู่
ผมอ่ะกำลังตอนนี้จริงๆอ่ะผมมามาหาผมอยากได้ไนกี้เก้าสิบแต่ผมยังไม่เจอสักตัวหนึ่งเลย
ๆกูยังหาสโตนโคไม่เจอเลย
ต้องมาคัดเพราะมันไม่ได้แยกไว้แต่มันบอกว่ามีนี่ตัวนี้
คือไม่ได้แยกผ้าเลยมันอยู่ในรถของในรถไม่ได้แยกเลย
สวยมากเอาไปใส่คัดใส่นะครับ
พันหนึ่ง
เอ้าเมื่อกี้บอกหกร้อย
หกร้อยหกร้อย
เราต้องซื้อเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยไปถัวเธอต้องไปถัวอ้าวเดี๋ยวกูเองมึงไม่ได้ยินดิ
ไม่ถั่วไม่ถั่ว กูได้ยินไอ้เหี้ย
คือเดี๋ยวพอไปถัวปุ๊บอะราคามันจะลดลงเว้ยทุกคนเวลาซื้ออะปกติถ้าแบบซื้อน้อยอาจจะแพง มันปกติอะซื้อน้อยแพงซื้อมากก็จะก็จะแพงเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ซื้อมากก็จะถูกลง
ถั่ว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 
นะถั่วถั่วเขาเรียกว่าอะไรลากอะไรนะสับสับในวงการก็จะเป็นเอ่อซื้อหัวลากหาง ไม่ใช่
ไม่นะไอ้ไอ้พวกนั้นคือจัดชุด
จัดชุด
แต่ว่าอันนี้มันเป็นคัดไง
อ่า
ชุดนี้ดีชุดนี้ดี
เฮ้ยคือทุกคนต่อไปเนี่ยเรียกผมเนมผ้าขาว
เนี่ยไอ้เหี้ยเก้าศูนย์นะเก้าศูนย์
ดูดิ นี่บางยาขายร้อยห้าสิบเอง
มึงไปซื้อบางยาเลย ซื้อที่เดียวซื้อตัวเดียวไม่ได้เว้ยได้ราคานั้น สวยสิบสองหมื่นสองเนี่ยใส่สบายสบายขายก็ขายคืนกู กูรับซื้อ
หมื่นห้าใช่ป่ะขายคืน
ไม่ แปดพัน ได้สิบสองระหว่างไม่เป็นไร มันลากหางเองไงกูอะ หางมันเยอะอ่ะ
ให้ตัดตีราคาอยู่
เพิ่มอีกพันหนึ่งให้ให้ไปหมื่นสามหมดเลย แปดตัวหารเนี่ยมึงดูไอ้ตัวนี้ก็โหด
นี่ขายอะไรสองพัน
สภาพดี deadstock เลย
ตกตัวพันเจ็ด
สวยจะตายเอลโม่
เฮ้ยเอโม่ใส่แจ็คเหรอ
อืมแจ็คมารูเนี่ยนะ
เฮีย แปดตัวหมื่นสาม ดูดิหางก็ลากให้
ห่างเฮียอะไรมึงเอาไปจากกลาง
หัวก็เอาน้อยกดราคากันอย่างนี้
หมื่นสาม
หัวแตกอ่ะ
แล้วผมจะไปยังไง
มึงเอาไปใส่หมื่นสาม
งั้นเอาไปขายเปลี่ยน
หมื่นห้า สิบสามได้สิบสามราคาหา
สิบสามนะครับ
หากูเยอะหากูเยอะ
ซื้อเสื้อเอาไปใส่นะครับแต่พวกเสื้อพวกนี้ดีต้องบอกก่อน
ซื้อมาขายได้
พอซื้อมาปุ๊บเนี่ยใส่เราใส่สักรอบสองรอบก็คงเบื่อใช่ไหมพอเบื่อเสร็จปุ๊บขายเพอเพอ
ขาย ขายได้นะ
เพอเพอขายตอนราคาขึ้นเข้าข้อนี่ได้กำไรอีก
ราคาขึ้นก็เออราคาขึ้นเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปมันเหมือนมันเป็นอีกอีกโมเดลหนึ่งนะก็คือถ้าสมมติไอ้มันจะมีโมเดลนะไอ้นาฬิกาใช่ไหม
อ่า
ถ้าซื้อตรงรุ่นราคาก็ขึ้นใช่ไหม
อืม
มันเป็นอะไรวะไอ้เขาเรียกอะไร investment อ้าวมั่วเลยไอ้เหี้ย
อืม อินเวสเมนต์การลงทุน
อ่าการลงทุนและเนี่ยมันได้ใส่ได้เท่ด้วยได้เข้าสังคมด้วยใช่ไหม
อืม
แล้วพอใส่ไปเบื่อปุ๊บเป็นไงขาย
เบื่อก็หาย
เออขายกูรับซื้อคืนอีกนี่
อ่ะ
สี่พันห้าพันหกพันหมื่นหกพันสามร้อย
หมื่นหกพันสามร้อยแล้วก็บวกของเก่าอีกสองหมื่นเจ็ด
ของเก่ารอบนั้นคลิปนั้นไม่รู้ว่าจะลงลงก่อนหรือหลังคลิปนี้มันสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
สี่หมื่นสามพันสามร้อย
สองหมื่นเจ็ดอ่ะก็คือผมซื้อเสื้อตัด
มันจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายกูวะ
ผมซื้อเสื้อตัดทั้งหมดแล้วสี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นสามพันสอง เอ่อสามร้อย
อืมโอเค
เอาแถมแถมแถม
โอ้ขอบคุณมากเลย
ตวิตี้เก็บไว้ เก็บไว้
ก็มันแถมแล้วอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออไม่เกี่ยวกับกู
หลายคนอ่ะเฮ้ยพี่เดมึงโง่ปะเนี่ยมึงซื้อเสื้อใส่สี่หมื่นไม่ใช่ผมโดนฟันความจริงแล้วสี่หมื่นอ่ะมันเหลือจริงอ่ะซื้อจริงมันแค่หมื่นกว่าบาทโดนก็ฟันไง
อืม
หัวแบะ
หัวแบะ
นี่ผมผมขอตีราคาผมเองก่อนแล้วกัน
ตาตาขยับไปนั่งนู้น
ง่ายเลยนี่
เอาแย่แย่
ขยับไป
ผมหยิบ
พ่อค้าตีราคาอีกไอ้เหี้ย
นั่งฝั่งนู้น
ผมหยิบ ผมหยิบเสื้อเปล่ามาไง ลากลาก
เสื้อป่าตัวละร้อย
ตัวละร้อยอ่ะเนมคิดอ่ะร้อยอ่ะเสื้อเปล่าเนี่ยเสื้อเปล่า
ตัวละร้อยเสื้อป่าตัวละร้อย ร้อยหนึ่ง
เห็นไหม
ร้อย
ร้อยหนึ่งสองร้อย
ร้อย
นี่ก็เสื้อเปล่า เสื้อเปล่า
โอ้ยโจเล่นเสื้อเปล่าอะ
เสื้อเออเล่นเล่นช่วงนี้เล่นเสื้อเปล่า
ร้อย ไม่เสื้อสีสีพื้น
เสื้อเปล่าโอ
ผ้าผืนผ้าผืน
เสื้อเปล่า โอ พีเออนี่ตำหนินะเนี่ยสกินด้านใน
อืม ตำหนิ
ตำหนิสกินด้านใน
โอ้นี่มีตำหนิเหลือห้าสิบบาทตำหนิเหลือห้าสิบบาท
เออ ห้าสิบห้าสิบเออ
ทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยนี่อ่ะนี่แยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อนนี่
พันห้าพันห้า
อ่ะแยก
พันห้า
แยกแยก
พันห้า พันห้า พันหนึ่ง สองพัน พันหนึ่ง สองพัน
ไม่แยกไว้เนี่ยเอาตัวเดียว อันนี้แยกไว้ลูกกูใส่นี่แยกไว้แล้วลูกกูใส่เออเดี๋ยวให้ลูกกูมาจ่าย
เดี๋ยวให้ลูกมาจ่ายเดี๋ยวโจให้ลูกมาจ่าย
ให้ลูกมึงมาจ่ายเนาะรอลูกมึงได้งานเลยกว่าจะเรียนจบอีกต้องมานั่ง
อืม อันนี้ผมแยกผมแยกให้คุณดูเลย เบาๆเบาๆ
แท้กับรถคู่กัน
โอ้โหแท้กับฮาร์เลย์โอ้โหเก้าศูนย์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหแท้แท้แท้คู่กัน
เรียบร้อยครับแบบเนี้ย
เฮียโคตรแพงตรงนี้ตัวเท่าไหร่
เริ่มเริ่มแล้วนะให้พันห้า เฉลี่ยแล้วนะ ดีปะ
คือพันห้า
มันต้องถัวกันเองอีก
ตัวพันห้าออกได้ฮะ
ไม่ได้ห้ามห้ามเลยไม่ได้ตัวเดียว
พันห้ากี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า พันห้าเก้าตัวเป็นเท่าไหร่คิดดิสองหมื่น
ลดเหลือหมื่นห้า
หมื่นห้าป่ะ โอนเลย
โอ้นี่เงินสดนะ ไม่ใช่เงินเคมกูนะ
ไม่ ลดไม่ได้จานบ้าปะเลยเฮียลดเหลือพันห้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่กูมึงก็ไปราคาทุนเนี่ยนี่ก็ทุนเนี่ย
โอ้ไม่ได้
นี่ก็นี่ก็ถ้าได้ตัวนี้ไปกูก็ไปขายประมาณนี้ละ
มาไปไม่ได้จริง
เออถ้ามันอกยี่สิบสี่อ่ะพร้อมจ่ายแต่มันอกยี่สิบเอ็ด
โอ้โอ้ยสี่ก็ราคาขึ้นอีกอ่ะสี่พันห้า
อ่ะลดหน่อยลดหน่อย
ลดไม่ได้จริง
ลดหน่อย
ลดไม่ได้จริงเพื่อน จริงกูลดไม่ได้จริงนี่มันหัวมันเลยถ้ามึงมีหางมึงล่างหางเลยแบบไอ้เหี้ยในรอบแรกอ่ะโหหางแม่งแบบ มันก็ไม่หางนะกลางเกือบหมดนะแต่มันล่างให้กูไง
ทุกคนทุกคนว่ามันจะลดให้ผมไหม
ไม่ลดครับ แฮชแท็กคอมเมนต์ได้เลยว่าไม่ลดราคาดีแล้วไม่เชื่อคนดูลองดูแล้วกันคอมเมนต์ด้วยว่าราคาดีป่ะ
เนมเนมว่าไง เนมว่าไง
หมื่นห้า
ไม่ไม่ได้
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า มันลากหัวไงมันอุตส่าห์ยก
เออ
หัวลากหัวเลยอะ
มัน มันอุตส่าห์ลากหัวมึงนะ
ไม่ได้ลดไม่ได้ลดไม่ได้ถูกกันตายค่ะ
เอ้ยตกตัวเท่าไหร่วะ
มันหนึ่งหมื่นสามพันห้าใช่ไหมบวกกับไปหกพันห้า
สิบเอ็ดตัวสองหมื่นก็
สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งพัน
ตกตัวกะ
ก็ตัวละประมาณพันพันเก้าพันแปดพันแปด
เก้า
อ่ะไง
ครับสรุปว่าวันนี้มาบุกบ้าน
อ่ะ
คือวันนี้มาบุก
ตัด
บักบุกบุกอะไรนะตาม
อ่า อย่าใช้คำว่าบ้านขอใช้คำว่าชั้นล่างแล้วกัน
เยอะด้วย
เอ
อ่ามาบุกชั้นล่าง
อ
อย่าบอกนะจะว่ามี
ไม่มีแล้ว
ก็ตามคำขอตามคำคอมเมนต์ใช่ไหม
ครับ
อืม
ที่บอกว่าเอ้ยพาไปดูบ้านพี่ตั๊ดหน่อยครับดูคลังแสงพี่ตั๊ดหน่อย
เออ
สรุปเอาใช่ไหมตอนนั้นอะอันแท็ก
เออเฮียกูลากอันนี้มาด้วยเนี่ย
เอาไป
เนี่ยปั๊มคอเนี่ย
สวยตายนะ
ปั๊ม
ดูดิ
ตัด
ตกตัวนี่ดิให้กูซื้อพันหกอันนี้เอาเอาไปกองนู้นได้ไหม
มันเฉลี่ยไงมันเฉลี่ยไง
เอาตัวนี้ไปนู่นได้ไหม
ไม่ได้แล้วมันสามร้อย
ไปไปกองสามพันอ่ะ
แล้วมันสามร้อย เอาว่าเดี๋ยวเนี่ยเรารอบกันปิดคลิป
เอาเฮียลืมไปกูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์เฮีย
อย่าลืมแม่งเออ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้
ครับ
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวบ้านต่อไปจะไปไปบ้านเนมดีกว่า
อืม
เพราะว่าเนมมันมีรองเท้านะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะแอบไปบ้างไอสัตว์เจอกูแน่โอเค
อ่ะ โอเค
ได้ดิ
แต่ไม่ขายนะ
อ่ะ
ไม่ขายนะ
ไม่ขายก็ขโมย
ขโมยกูขโมยอย่างเดียวจะให้เฮียโจขโมยเอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับผม
ครับผมแล้วก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ไปบุกบ้านใคร
แบบตาม character เพราะว่ามันโควิด
บ่อยอ่ะ ถ้าเดี๋ยวรอหลังโควิดนี้ไล่ list ไปเพียบเลย
อืม
อืม
เตรียมตัวเตรียมรับชมกันได้เลย
เพียบ
อ่ะฮะ
เอาไปนว่าถ้าเดี๋ยวเอาอย่างก็ได้ติดตามพวกกูแล้วกันไอ้เหี้ย
อ่ะโอเค
เฮ้ยฝากร้านฝากร้านด้วยโซตัสโต
อ่ะโซตัสสโตโซดูสโต
ฝากด้วยนะ
อืม
ร้านผมโซเนมสโตไม่ใช่ไม่มีไม่มีนะครับติดตามฝ่าย
โซเนมสตอ
IG แล้วกันวีรพัฒน์เลยครับ
อ่าเอาไปนว่ากดแล้วก็แชร์กด subscribe ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
จุ๊บ
เจอกันครับผม Dogtez Channel
แล้วพวกมึงมาทำอะไรกันอะเออ
อ่ะอันเนมบอกให้บุก
ใครเป็นคน ฮะ
อันเนมบอกให้บุก
ใครเป็นตัวตั้งตัวตีนอะ
อันเนมอันเนม
ไอ้เหี้ยแนมอะ
เออ
ไอ้สัตว์วันหยุดของกูแท้พวกมึงอะรบกวนกูอีกอะ
อ้าว นี่ไงเพื่อนมาอุดหนุนเสื้อ
ไอ้สัตว์แต่ละตัวซื้อเยอะนะซื้อกูทีไอ้เหี้ยเนมมันซื้อสองหมื่นเจ็ดแล้วนะแต่ไม่จ่ายกูสักทีไอ้เหี้ยรอบที่แล้วซื้อไปไอ้เป็นพันแปด ติดกูอยู่เดือนกว่าไอ้เหี้ย
เคไว้ก่อนเนี่ย
เคไว้ก่อน วี ไอ พี จัดไอ้ห่า
ซื้อเยอะนะจะเคตลอด
เออเคแม่งหมดเนี่ยแล้วรอบนี้ไม่รู้เขาจะจ่ายวันไหนแต่เขาบอกว่าจ่ายวันนี้ ต้องรอดูรอดูแล้วนี่เฮียโจก็มาด้วยนะ
มานัดมันไว้อ่ะนัดเที่ยงมากี่โมงเนี่ยจะมาบ่ายสอง
โอ้โห สัตว์ ดีนะมึงกูไม่ออกไปข้างนอกก่อนไม่งั้นเรียบร้อยแก้ว